เขาคือเพชรเม็ดงามแห่งโครเอเชีย ในวัยเพียง ยี่สิบสาม อันเดรช คราเมริช คือยอดกองหน้าที่ทุกทีมในยุโรปต้องการ เพียง ห้า ปีในการเล่นบอลอาชีพ ฮีจัดไปละ หนึ่งร้อยสิบสาม ประตู หรือปีละมากกว่า ยี่สิบ ตุง เชลซีจ่าฝูงบอลอังกฤษ และจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ ต่างคนต่างอยากได้ จบไง จัดไป ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ ในช่วงเดือนมกราคมนั้นสิ่งที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือการซื้อขายนักเตะและหนึ่งในนักเตะซึ่งสร้างความฮือฮาที่สุดในโลกของฟุตบอลก็คือ เขาคนนี้ครับคุณผู้ชมครับอังเดรช คราเมริชนะครับเป็นสุดยอดกองหน้าทีมชาติโครเอเชีย ซึ่งมีข่าวว่าสโมสรเชลซีซึ่งเป็นจ่าฝูงของฟุตบอลอังกฤษกับเลสเตอร์ซิตี้ที่มีเจ้าของเป็นคนไทยต่างแย่งกันเพื่อได้ลายเซ็นของยอดกองหน้าคนนี้และสุดท้ายคราเมริชเลือกที่จะมาเลสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัวประวัติศาสตร์ของสโมสร ห้าร้อย ล้านบาททำไมเขาถึงเลือกเลสเตอร์ซึ่งเป็นทีมท้ายตารางเหนือทีมเชลซีซึ่งเป็นจ่าฝูงผมมีโอกาสนั่งคุยกับเขา จัดไป คุณผู้ชมครับผมกำลังนั่งอยู่กับมนุษย์ห้าร้อยล้านนะคุณผู้ชมครับเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้กองหน้าจากโครเอเชียครับคุณผู้ชมครับทางด้านของมิสเตอร์คราเมริช Very nice to meet you.
Nice to meet you.
คุณผู้ชมรู้ไหมฮะเขาโดนดึงมาด้วยค่าตัวอย่างนี้เพราะว่าสถิติการยิงนี่คือทุกสองนัดยิงลูกหนึ่งนะฮะและก่อนที่เขาจะมาเนี่ยมีคนสนใจเขาทั้งเชลซีแล้วก็ทางด้านเลสเตอร์ก็นำมาสู่คำถามที่ว่าทำไม you choose Leicester why?
Leicester City is very good club.
เลสเตอร์ คือทีมที่สุดยอด
Uh, the beautiful stadium, beautiful people.
สนาม King Power สวยมาก
I chose it because I think that I will
ทั้งเจ้าของคน ไทยเพื่อนร่วมทีม
work here.
ทุกคนน่ารักมาก ตัดสินใจมาที่นี่ไม่ยากเลย
It is the best way of my career, and I hope so that I will do my best here.
ผมจะพยายามจัดไป ซัดประตู ชัยให้ มากที่สุดครับ
ที่น่าสนใจคือหุ่นครับคุณผู้ชมครับตัวเขาเนี่ยหุ่นพอๆกับคนไทยเลยก็เลยอยากจะถามเขาว่าที่เรามีความคิดที่ว่าตัวไม่ใหญ่เล่นในลีกอังกฤษไม่ได้แต่เขาทำได้เขาทำได้ อย่างไร
Yes, I'm not too big, but, uh, but uh, I have
ผมตัวไม่ใหญ่
some good uh, things.
แต่ช็อตเด็ดผมเยอะ
Uh,
ผมเทคนิคดี
I, I'm faster, I have a good technique, and I have a good feeling for goal.
ผม เร็ว ผมกระหายประตู ง่ายๆ โดนๆ
So wish you the best of luck in Leicester.
Thank you. Champ Jud Pai.
นี่ครับคุณผู้ชมครับบางครั้งโอกาสก็สำคัญยิ่งกว่าเงินทองและชื่อเสียงคุณผู้ชมครับพี่ครับคิดว่าฤดูกาลนี้คราเมริชจะยิงได้กี่ประตูและจะพาเลสเตอร์ อยู่รอดในพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่และพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับผมแชมป์พีรพลและชอทเด็ด กีฬาแชมป์สวัสดีครับ